ราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง 719,000 บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid-Year Sale เหลือเพียง 659,000 บาท สวัสดีครับพบกับนัท19ศิลปกรรถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกลับมาอีกแล้วนะสุดยอดรถ SUV สมรรถนะยอดเยี่ยมนะฮะดีไซน์ล้ำๆเท่ๆเต็มเปี่ยมไปด้วยออปชั่นล้นๆนะฮะโครงสร้างแข็งแรงแล้ววันนี้มาด้วยสีแดงร้อนแรงแบบนี้แล้วเป็นตัวท็อปของเครื่องเบนซินด้วยนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2018 Mazda CX-5 เบนซินตัวท็อป 2.0 SP ไม่ 90,000 Mazda CX-5 2018 นะฮะสุดยอดรถ SUV ในฝันของใครหลายคนนะนอกจากสมรรถนะการขับขี่ที่สุดยอดช่วงล่างแข็งแรงแน่นหนึบยึดเกาะถนนนะฮะยังเต็มเปี่ยมไปด้วยออปชั่นล้นๆครับวันนี้เราเอาตัวโมเดลใหม่มาเลยนะฮะเป็นกระจังหน้าใหญ่ปีผลิต 2018 แท้ๆและเป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 SP ค่าตัวไม่ใช่เล่นๆนะรถใหม่ป้ายแดงรุ่นนี้ 1,530,000 บาท ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะและก็ต้องบอกเลยว่าช่วงท้ายห้ามพลาดราคาวันนี้ถูกกว่าป้ายแดงเกินครึ่งแล้วนะฮะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 90,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะฮะแต่เขาอาจจะมีเก็บสีมาบ้างนะครับเจ้าของเดิมเขาว่าเขามีประกันภัยก็จะมีเคลมบ้างเป็นบางชิ้นแต่สีตอนนี้เขาให้มาก็เรียบร้อยแล้วนะฮะมาด้วยสีแดงร้อนแรง Passion Red แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้มาดูพร้อมกันเลยมากระจังหน้ามาใหญ่แบบดุๆเด่นๆเท่ๆเลยด้านในนี่โอ้โหมาแบบลายกริบสีดำเงานะฮะแล้วก็ตัวท็อปเบนซินนะโลโก้เขาจะต้องเป็นอะคริลิกนะฮะแบบนี้โอ้โหมาใหญ่เต็มฝ่ามือเลยสวยเด่นเป็นสง่านะครับกระจังหน้าสวยนะฮะล้อมกรอบด้วยโครเมียมเท่ๆนะครับไฟหน้าเฟี้ยวมากนะฮะเป็นโคมโปรเจคเตอร์ล้อมกรอบด้วยไฟ Daytime LED โคมไฟยังสวยยังใสดูดีเลยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็มีรู้สึก4จุดนะครับด้านล่างจะเป็นอะไรไฟตัดหมอกมาน่ารักน่ารักนะฮะ สองฝั่งไฟหน้านะฮะให้มาเป็นไง ใช้ได้นะ สวยใสปิ๊งปิ๊งนะครับ ด้านล่างไฟตัดหมอก น่ารักดีเล็กๆ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุด ล้างขึ้นมาแล้วนะฮะสำหรับท่อนหัวสีสันเจ้าของเดิมให้มาก็ดูเผินๆโอเคนะฮะ แต่ว่าถ้าเพ่งจริงๆสะเก็ดหินค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคันนี้ เพราะฉะนั้นชิ้นนี้ดูแล้วไม่รอด เดี๋ยวจบคลิปนี้เอาเข้าอู่สีเก็บฝากระโปรงให้แล้วกันนะฮะ แต่สีที่ให้มานี่ก็ถือว่าสวยนะ แต่จำเป็นต้องทำอ่ะเพราะว่าสะเก็ดหินดูแล้วหลายจุดและใหญ่ด้วยนะก็ตามสไตล์รถวิ่งทางไกลนะฮะเคาะไปก็โอเคนะกันชนดูแล้วน่าจะขัดได้นะขออนุญาตขัดแล้วกันเพราะว่าสะเก็ดหินมีเบาๆแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดไม่น่าไปรื้อนะครับ ไม่น่าไปรื้ออาจจะมีบ้างนิดเดียว ตรงไหนอันนี้นิดหน่อยนะนิดเดียวดูแล้ว ไม่น่าเกลียดกันชนขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวแล้วกันเดี๋ยวทำฝาโปร่งให้นะฮะ ภาพรวมแถบขวา แถบนี้ก็โอเคนะฮะ สีสันเจ้าของเดิมให้มาแถบนี้สวยเนียนใสใช้ได้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ขนแมวมีก็เบามากดูแล้วก็ไม่น่าไปยุ่งอะไร ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวสำหรับแถบนี้นะเพราะว่าแถบนี้โอเค สีลงตัวแล้ว ขอไปยังบางใช้ได้กับพลาสติกอะไรสวย มือจับได้ Smart Entry นะครับ เจ้าของเดิมแถมฟิล์มมาให้ด้วยขอบคุณมากนะฮะกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเช่เช่นะฮะหลังคานะครับตัวเบนซินก็จะไม่ได้มีสลูปอะไรก็จะเรียบเรียบไปนะเป็นสีแดงแบบนี้เสาอากาศครีบฉลามเคาะไปยังบางยังใส มีสะเก็ดหินบ้างนิดเดียวนะแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดไม่ต้องไปยุ่งอะไรปล่อยผ่านเลยครับ มาต่อที่ล้อนะฮะตัวนี้จะได้ดิสเบรกทั้งหน้าทั้งหลังเลย แล้วก็เนื้อแม็กสเปคเดิมลายเดิมจากโรงงานนะครับ จะเป็นแม็กหน้าเงาร่องสีเทาเข้มขอบ 19 เลยฮะ แล้วแม็กสวยมากนะครับ ด้านหน้าค่อนข้างสมบูรณ์เลย ไม่มีถลอกอะไรรุนแรง ยางเบอร์ 225 55 R19 นะ เจ้าของเดิมให้มาเป็นยี่ห้อ อะไรเนี่ยเนฟอะไรวะเนี่ย เอ็นเฟล่า ยี่ห้อออนโทษ Nexen รุ่น Enfera RU1 นะฮะ ปีอะไร ปีอะไร ปีอะไรอ่ะ 2000 อะไรวะเนี่ย22 โอ้ ได้ยางถือว่าปียังค่อนข้างใหม่มาก โอ้โห ดอกมาเต็มสวยเลยฮะ ขอบคุณเจ้าของเดิมมาก ดอกลึกใช้กันยาวๆ 4 ปีได้แน่นอน ซุ้มล้อ สวยงาม ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมอะไร ล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับ แล้วแม็กด้านหลังก็ใช้ได้นะฮะ ก็สวยนะครับ โดยรวมสวยอาจจะมีถลอกนิดเดียว ไม่น่าเกลียดปล่อยไปเลยตามธรรมชาตินะฮะ ได้ยาง Nexen ปี 2022 นี่คุ้มๆเลยนะครับ ขอบคุณเจ้าของเดิมมาก เปลี่ยนยางมาปี 22 โอ้โห ดอกสวยคมลึกดอกเต็ม ใช้กันยาวๆ 4 ปีได้แน่ๆนะฮะ ซุ้มล้อสวยงาม ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ โครงสร้างหลักกันต่อประตูหลังขวาเปิดมาแล้ว เม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกในประตูสวยเดิมใส จากโรงงานทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เสากลางขวาครับเม็ดอาร์คอยู่คร บ ซอกประตูด้านในหัวน็อตด้านในเดิมหมดนะฮะตัวอักษรคมๆเลยน็อตเดิมไม่มีขยับตัวอักษรคมๆเลยแผ่นเพลทรุ่นนี้อยู่ขวานะครับเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะอะไร เลขตัวถัง PP1KF ลงท้ายด้วย M003563 นะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นนะครับ เสาหน้าขวาฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบเนี่ยเม็ดอาร์คสวยๆเลยซอกในก็สวยนะเดิมหมดเลยนะครับแก้มขวาก็น็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับเลยมาต่อด้านหลังกันเลยนะครับตัวนี้โมเดลใหม่แล้วรู้สึกจะได้ฝาท้ายไฟฟ้าเรามาดูไฟท้ายก่อนดีกว่าไฟท้ายโมเดลใหม่สวยมากนะครับเป็นวงกลมนะฮะที่เหลือก็สวยเลยนะครับขวาสวยซ้ายก็เฟี้ยวนี่เรียบร้อยเลยนะครับกระจกเดิมของ Mazda พร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้านะฮะด้านหลังมีไฟเบรกให้เท่ๆฝาท้ายดูแล้วเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไร โอเคไปตามนี้กันชนหลัง ใช้ได้นะฮะขนแมวมีเบาๆออกขัดได้ไม่เป็นไรถูได้ถูก็ออกแล้วฝั่งนี้โอเคซ้ายสวยนะเซ็นเซอร์หลัง4จุด กันชนก็มีขนแมวบ้างเบาๆนะแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดครับขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวละกันนะฮะไม่น่าไปรื้ออะไร สีสันโอเค ซ้ายขวาโอเคเซ็นเซอร์โอเคท่อไอเสียรู้สึกได้คู่ด้วยนะ เฮ้ยเท่มากเลยฝาท้ายได้ไฟฟ้าถ้าจำไม่ผิดนะ ไฟฟ้ามาเปิดมาแล้วนะครับด้านหลัง สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งสนิทฝาท้ายน็อตเดิมทุกตัวครับไม่มีถอดไม่มีกระชอกอะไรไม่มีขยับอะไรนะฮะทุกอย่างเดิมหมดเม็ดอาร์คซ้ายขวาสติกเกอร์อยู่ครบเลยด้านหลังก็เดิมหมดนะฮะฝาท้ายแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสวยงามจากโรงงานเลยนะครับเจ้าของเดิมแถมถาดมาให้ด้วยขอบคุณมาก พรมพื้นสวยเลยเนียนกริบนะครับสวยมากตัวท็อปเบนซินจะได้ซับวูฟเฟอร์ของ Bose มาด้วยนะนี่สายบันเทิงถูกใจแน่นอนตืดตืดเลยนะฮะตึบตึบแน่นอนนะซับ ลูกเบอเริ่มเลยอ่ะแม่รงแม่แรงอะไรอุปกรณ์อะไรเนี่ยอยู่ครบเลยนะฮะ แหวกให้ดูนิดหน่อยนะฮะแต่ขออนุญาตนิดเดียวพอนะมันติดสายสัญญาณอ่ะนิดเดียวพอเนี่ยฮะแห้งสนิทนะครับด้านหลังเดิมหมดนะฮะไม่มีร่องรอยการเคาะการพ่นอะไรทุกอย่างแห้งสนิทเดิมๆไม่มีติดแก๊สไม่มีชนไม่มีสนิมอะไรนะครับภาพรวมแถบซ้ายนะครับต้องบอกว่าเขาก็มีเก็บสีมาบ้างนะฮะมีเคลมประกันมาบ้างต้องบอกว่าสีแดง Mica Red เนี่ยเป็นสีที่ปราบเซียนมากๆของบรรดาอู่สีนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะมีเหลื่อมๆบ้างนะฮะมีเพี้ยนบ้างเบาๆ แต่ก็ไปตามนี้เลยนะฮะเพราะว่าถ้าแก้อีกทีก็น่าจะไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่าสีนี้ต้องบอกผสมยากมากนะครับของมาด้าเขาขยัน create สีอะไรแปลกๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นอาจจะมีอาการเหลื่อมๆกันบ้างนะฮะไม่ได้เสมอกันซะทีเดียวสำหรับแถบนี้นะครับ ขอไปโอเคมีขนแมวเบาๆนะฮะสะเก็ดหินเบาๆแต่ดูแล้วผมแนะนำนะไปตามนี้เถอะ อย่าไปยุ่งมันเลย สีแดงนี้ปราบเซียนจริงๆฮะอูสีชอบบ่นนะเคาะไปยังบางใช้ได้นะกระจกข้าง มีขนแมวเบาๆนะแต่ดูแล้วขัดได้นะครับขออนุญาตขัดให้นะไฟเลี้ยวเท่ๆนะฮะ Smart Entry ซ้ายขวาฟิล์มให้มาเรียบร้อย มีสติกเกอร์กันรอยให้ด้วยขอบคุณมากนะ ล้อหลังเป็นไง ล้อหลังก็สวยนะใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงนะได้ยางปี 2022 ของ Nexen ก็คุ้มมากเลยนะครับนี่ ดอกสวยเต็ม ลึกๆโอ้โหคุ้มจริงๆซุ้มล้อสวยๆเดิมๆเลยนะครับไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักอะไรล้อสุดท้าย หน้าซ้ายก็สวยนะครับเรียกว่า4วงนี่ขับฝีมือเลยไม่มีถลอกอะไรรุนแรง ได้ยางปี 22 Nexen โอ้โหดอกมาเต็ม ใช้กันยาวๆคุ้มๆเลยซุ้มล้อสวยงามไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักอะไรนะครับ โครงสร้างกันต่อนะครับหลังซ้ายเปิดมาแล้วอ่ะเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ เสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในประตูน็อตเดิมทุกตัวตัวเลขคมๆน็อตเดิมทุกตัวตัวเลขตัวอักษรคมๆเสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกในเดิมหมดทุกจุดเลยแก้มซ้ายก็น็อตเดิมไม่มีขยับภาษีหมดธันวาไปตามนี้นะครับยังเหลืออีกหลายเดือนปลายปีนู่นเลยนะกระจกเดิมของ Mazda พร้อมฟิล์มรอบคันไปดูห้องเครื่องกันเลยโฉมนี้นะฮะจะมีเครื่องยนต์ทั้งเบนซินทั้งดีเซลนะฮะแต่ถ้าตัวที่ขายดีจริงๆก็คือตัวนี้แหละนะฮะเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv 2,000 cc 165 แรงม้าครับเกียร์ออโต้ 6 สปีดเติมได้ถึง E85 เลยนะฮะอัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ 13 โลลิตรนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะใช้ได้ทั้งทางใกล้ทางไกลนะไมล์ 90,000 แท้ๆเลยนะครับโครงสร้างหลักเดิมหมดนะครับซอกในน็อตเดิมทุกตัวนะฮะรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามเบ้าโช้คสวยมากนะครับผิวพรรณแห้งๆเนียนๆเลยนะครับเม็ดอาร์คสวยงามไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรแก้มขวาขออนุญาตแหวกนะครับแหวกนิดนึงแหวกตรงไหนล่ะว้าย ดูนี้ก็ได้นี่หว่าจะแหวกทำไมเนี่ยน็อตเดิมฮะไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะคานขวารูกลมคมกริบด้านใน ตัว R นี่คมๆเลยนะฮะคานหน้ารุ่นนี้เป็นเหล็กนะฮะ เหล็กแล้วก็พลาสติกดำก็เดิมๆนะฮะไม่มีชนนะครับเดิมหมดนะสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะแก้มซ้าย นี่ตัว L คมๆเลยรูกลมคมกริบเบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงาม marking แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบซอกในน็อตเดิมทุกตัวฮะไม่มีถอดไม่มีขยับแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกิน6เดือนไปตามนี้นะฮะ น็อตฝามีถอดมากนะครับมีเก็บสีมาบ้างมีถอดมาเก็บสีเล็กๆน้อยๆแต่ด้านใต้เดิมนะครับ ด้านใต้พวกนี้แห้งสนิทนะฮะไม่ได้ยุ่งอะไร มีถอดมาเก็บสีเฉพาะด้านนอกนะครับ รูกลมคมกริบนี่ฝาแท้ต้องมีโลโก้สลัก Mazda คมๆแบบนี้นะฮะสติ๊กเกอร์เรียบเนียนสวยงามกันร้อนยังสวยดูดี ฝากระโปรงน็อตมีถอดมาเก็บสีบ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่ายังเดิมค่อนข้างเยอะนะฮะเอาแถมเลขเครื่องหน่อยแล้วกัน PE 106 18623นะไม่รู้เห็นกันมาอยู่ข้างในนะ เดี๋ยวไปลองไปดูภายในกัน รุ่นนี้เป็นตัวท็อปของเครื่องเบนซินนะฮะ ก็จะได้เบาะหนังแท้สีดำผสมได้สีน้ำตาล ที่เห็นนี้เป็นหนังแท้เนื้อเดิมจากโรงงาน ฟอกขึ้นมาแล้วก็ถือว่ายังดูดีใช้ได้นะครับ ถือว่าโอเค มีเหี่ยวมีย่นไหมมีบ้างตามการใช้งาน 90,000 โลต้องมีกันบ้าง แต่ภาพรวมผมถือว่ายังสวยนะครับ แผงประตูสวยเลยครับ เป็นหนังแท้สีดำได้สีน้ำตาล ตัดกับวัสดุลายไม้ แล้วก็พวก สีเงินเงินโครเมียมก็สวยดูดี ได้ลำโพง Bose ด้วยนะ สติกเกอร์ยังไม่แกะเลยคิดดู ฟิล์มอะไรไม่รู้แต่สวยครับ ขอบคุณมากนะฮะ ประตูหลังฟิล์มอะไรไม่รู้แต่สวยดูดีไปตามนี้เลย แผงสวยเลยนะครับ ด้านหลังการใช้งานจะน้อยกว่าด้านหน้าก็เนียนเจ้าของเดิมแถมพรม 5D มาให้ด้วยขอบคุณมากครับ มีแอร์หลังให้เสร็จสรรพ เบาะหลังก็ของเดิมโรงงานทุกชิ้นนะครับ ฟอกขึ้นมาก็สวยกริบเลย สภาพก็ย่อมจะเนียบกว่าด้านหน้าอยู่แล้วนะครับ สวยไปหัวหมอน3ตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX ตรงกลางจะเป็นที่เท้าแขน ร่องวางแก้วน้ำนะฮะ ตัวเบาะพับได้ อันนี้อะไร อ๋อมี USB ให้ด้วยนะครับ นะ เบาะพับได้ราบไหม ไม่ถึงกระราบนะฮะอ้าวเดี๋ยวหัวหมอนเก็บก่อน ไม่ถึงกระราบซะทีเดียว แต่ลงได้เยอะอยู่แยก 60-40 ด้านหลังแผงท้ายมีถลอกเบาๆ นิดเดียว ตามสไตล์รถท่องเที่ยวต้องมีกันบ้าง มีไฟด้านท้ายให้ด้วยอันนี้ดี นะครับ ด้านหลังเจ้าของเดิมมีแถมแผ่นบังสายตามาให้เราด้วย อันนี้ตามสเปคจริงๆไม่มีนะ เจ้าของเดิมซื้อเพิ่มก็ขอบคุณมากนะฮะ แล้วก็ที่ผมชอบก็คือมันมีตัวดึงพับเบาะ ได้ด้วยนะครับ แบบนี้นี่คล้ายๆ CRV เจ๋งนะฮะ ก็พับลงไปแล้วก็ถือว่าลงได้เยอะพอสมควรนะ อาจจะไม่ได้ราบซะทีเดียวนะฮะก็เอาไว้ท่องเที่ยวขนของได้ด้านหลังมี power outlet มาให้ อีกรูหนึ่งนะครับ ประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้ว สวยเนียนกริบ ไม่มีริ้วไม่มีรอย ฟิล์มอะไรไม่รู้แต่สวยอะนะฮะเบาะก็ลงได้ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้พับแยก ไม่ใช่ 60-40 นะ มาดูแล้วมันต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ อะไร 80 อันนี้สัก 10 แล้วกัน ก็ เป็น 40 40 10 <laughs> ไม่รู้เรียกอะไรนะตรงกลางก็แยกได้นะฮะแล้วก็มี USB 2 รูให้สะดวกสบายนะครับเก็บขึ้นไปก่อน ประตูหน้าซ้ายนะครับ เปิดไปแล้ว แผงสวยเนียนกริบเลยลำโพง Bose ฟิล์มสวย ไม่รู้ยี่ห้ออะไร ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลย ทางซ้ายทางขวาเบาะ เนื้อเบาะเนียนกริบของเดิมโรงงานนะฮะ สวยเป๊ะไปลองขับกันกุญแจเหมือนเดิม หน้าตาแบบนี้ กุญแจสำรองมีให้เป็น push start นะครับ ขออนุญาต start ก่อน ไมล์ 94,000 โลนะฮะ ก็กลางๆนะครับ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ก็ตามสไตล์รถใหญ่นะครับ
During parking mode.
เปิดแอร์ก่อน
Motion detection recording.
เขาพูดอะไรของเขานะ เปิดแอร์ก่อน
7 and event detection recording.
เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ
5 Occurred.
ผมเจ้าของเดิมใจดีแถมกล้องหน้านะ มันพูดเยอะแล้วก็รีวิวหน่อยแล้วกัน ขอบคุณมากนะฮะ นี่อย่างดีเลย
Continuous recording will now start.
ไป ตามนี้เลยนะฮะ นี่ดูแล้วไฮโซมาก
On your smartphone, connect to a Wi-Fi network.
ปล่อยเขาพูดไป ขออนุญาตปิดฝาท้ายก่อนแล้วกันนะฮะ
Thinkware.
ฝาท้ายได้ไฟฟ้านะครับ นี่แบบนี้นะฮะ กลับมาแอร์ครับ แอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวามีแอร์ออโต้ให้ด้วยนะ ไล่ฝ้าหน้าหลังมีให้ครบปรับความแรงได้ 7 ระดับ ปรับทิศตรงทิศทางอะไรดิจิตอลหมดทุกสิ่งอย่าง Full Option ด้านหน้านะครับ มันมีตัวนี้ด้วย HUD Display นะครับ สะท้อนตัวอะไรอ่ะ ความเร็วนะฮะ มันจะสะท้อนขึ้นมาที่กระจกแบบนี้เลยเท่ๆเลยนะฮะ โดยที่ไม่ต้องก้มลงมาดูเท่มากนะครับ แล้วก็คอนโซลสวยเนียนกริบเลยนะฮะ เป็นหนังนุ่มๆ soft touch สีดำ ตัดกับวัสดุลายไม้ แล้วก็ไอตัวคิ้วสีเงิน โอ้โหหรูหราไฮโซ หน้าจอนะครับเป็น wide screen แนวนอนมาแบบเท่ๆ เจ้าของเดิมมีแถม
GPS connected.
ตัว Navi มาให้ด้วย จริงๆ ตัวนี้ตามสเปค Mazda ไม่ได้แถมนะฮะ ลูกค้าต้องซื้อเพิ่มนะ อันนี้เขาให้มาก็ขอบคุณมากนะครับ ได้ Navi ภาษาไทย ระบบสัมผัสมีให้เสร็จสรรพ กล้องมีให้ในตัวอยู่แล้วนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์หน้าหลัง โอ้โห มาครบเลย นะครับ สุดยอดนะครับ เล่นอย่างอื่นได้ไหมได้ฮะ DVD ได้นะครับ DVD ได้นี่ DVD ได้นะฮะ แล้วก็ของ Mazda ก็จะดีอย่างคือมันจะกดข้างบนก็ได้นะครับ กดข้างบนก็ได้ หรือถ้าท่านไม่ถนัดนะ ท่านจะมาบิดตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่บิดแบบนี้ก็ได้นะ ปรับได้หลายรูปแบบแล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ก็ความบันเทิงนะฮะบลูทูธอะไรก็จัดเต็มนะครับ USB มีครบนะอ่ะมาด้านล่างกันต่อ ก็ตรงนี้อะไร power outlet มีให้อีกหนึ่งตรงนี้นะฮะ เกียร์ออโต้6 speed นะครับ มี manual mode ด้วยนะครับ เพิ่มรถได้มีโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตหัวเกียร์คันเกียร์นะครับยังดูดีเลยคอนโซลตรงกลางยังสวยมากนะครับเป็นวัสดุสี ดำนะฮะหนังนุ่มๆแล้วก็เงินสีเงินขอบเงินสวยเลยแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าด้วย auto brake hold ก็มีร่องวางแก้วน้ำตรงกลาง ที่เท้าแขนเป็นหนังสีดำนุ่มๆเลื่อนไม่ได้นะ ด้านในอ้อพอร์ตเยอะเลยครับด้านใน SD card USB AUX Power Outlet มาเต็มอ่ะนะฮะ พวงมาลัยมีแป้น Paddle Shift ให้นะครับนี่แล้วก็มี Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ โลโก้สวยเลยนะฮะปุ่ม Multi Function สวยเลยคันนี้เจ้าของเดิมจะมีความเป็นวัยรุ่น เล็กน้อยนะก็จะมีแต่งพวงมาลัยมาเป็นลายคาร์บอนเคฟลานะฮะ มีหุ้มหนังดำด้ายแดงมาโอ้โหสวยมาก เฟี้ยวกว่าเดิมนะขอบคุณมากนะสวยเลยอ่ะดูดีเลยเท่มากนะปรับพวงมาลัยได้4ทิศทางนะครับลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังโอเค กระจกไฟฟ้า4บานที่คนขับออโต้1บานนะครับเซ็นทรัลล็อกใช้ได้กระจกข้างปรับด้วยระบบ ไฟฟ้า นะ แล้วก็พับ ไฟฟ้านะฮะ แล้วก็ด้านขวานี่ออปชั่นมาเต็มนะฮะสำหรับตัวเบนซิน iStart iStop ระบบช่วยเตือนออกนอกเลน TCS on off park เปิดปิด park sensor แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านะฮะกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติด้านบนเป็นช่องเก็บแว่นเท่ๆไฟส่องสว่างด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางมาอีกคู่หนึ่งนะครับที่บังแดดมาด้วยสีเทาเป็นผ้านะฮะโอ้ดูสวยเลย มีกระจกแต่งหน้ามีไฟด้วยนี่เยี่ยมเลยนะครับ นี่ซ้ายขวานะครับมีกระจกมีไฟให้เสร็จสับนะฮะแล้วเพดานสวยเลยนะครับ คันนี้นี่ข้างในเนียนมากนะคันนี้น่าจะไม่มีเด็กนะครับ ดูแล้วน่าจะไม่มีเด็กเล็กสวยมากนะครับ เก๊ะซ้ายเจ้าของเดิมให้อะไรมา โอ้มีติดไฟเพิ่มด้วยขอบคุณมากนะครับ <laughs> จริงๆไม่มีนะครับติดเพิ่มให้ขอบคุณมากสวยเลยมีแฟ้มให้นะฮะ คู่มือสมุดเช็คระยะมีให้นะเดี๋ยวค่อยๆดูอันนี้อะไรก็ไม่รู้ มีแฟ้มให้นะ แล้วก็อะไรคู่มือมีให้นะครับ นี่นะฮะปั๊บนะ ให้อะไรมาก็ให้ไปหมดนะครับ คันนี้โมเดลปี 2018 นะครับเหมือนจะเพิ่งเช็คระยะมาด้วยนะ โอ้โหสุดยอดจริงๆเช็คครั้งนี้ให้ดูก่อนว่าครั้งต่อไปก็ปีหน้าเลยนะฮะ แสดงว่าเขาเข้าตอน 92,000 นะฮะตอนนี้เพิ่งจะ 94,000 เท่านั้นเอง นะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องแหวนรองน็อตอ่างนะครับเช็คระยะน้ำยาล้างหัวฉีด ดูแลรถดีมากนะครับ ขออนุญาตสงวนนามเขาก่อนนะครับ ออกรถ ปลายปีเลยนะฮะ พฤศจิกายน 2018 นะฮะ เพราะฉะนั้นเอาว่ากันจริงๆก็เพิ่งจะ 4 ปีกว่ายังไม่ 5 ปีเต็มด้วยซ้ำนะครับ พฤศจิกา เป็นตัวท็อป อ๋อ สี Soul Red Crystal Mica โอ้ ชื่อยาว มาสด้านี่ขยันออกสีแปลกๆมานะฮะ Soul Red Crystal Mica แล้วสีแดงนี่คือสีโปรโมทของเขาด้วยนะครับ เลขเครื่องยนต์ PE 10618623 แชสซี PP 1K ลงท้ายด้วย M003563 นะครับ ผู้ชายขับครับ มือแรกมือเดียว รถกรุงเทพนี่แหละ โอ้ ดูแลรถดีด้วยนะ 90,000 โลนะครับ เข้าศูนย์เป๊ะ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 เลย นี่เพิ่งเข้ามาด้วยนะฮะ ตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวนี่เมื่อกรกฎานี่เองนะ เดือนที่แล้วนี่เอง เพราะฉะนั้นจริงๆ เอาคันนี้ไปตามนี้เลยนะฮะ ไม่ต้องไปทำซ้ำนะที่ Mazda บางบอน เปลี่ยนผ้าเบรกหลังแล้วด้วย เปลี่ยนอะไรประเก็นฝาครอบวาล์วแล้วก็เท่าที่ดูตะกี้รู้สึกเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาแล้วนะไส้กรองน้ำมันเครื่องแหวนรองน็อตอ่างมาเพิ่งทำมานะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ อ่ะสำเนารถกันหน่อยนะครับ คันนี้มีเล่มเรียบร้อยแล้วนะฮะ มือแรกนี่ผ่อนกับทิสโก้นะฮะ ตอนนี้มีเล่มแล้ว โมเดลผลิตปี 2018 ป้ายกรุงเทพนะครับ สีแดงเดิมโรงงาน เลขตัวถัง PP1K ลงท้ายด้วย M003563 เครื่องยนต์ PE 10618623 เบนซิน 4 สูบ 2,000 cc 165 แรงม้าอ่ะไปลองขับกันไป มาลองขับกันเลยนะครับ ตัวนี้ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลย ได้เบาะเมม 2 จุดด้วยนะฮะ แล้วก็โอ้เพิ่งสังเกตมีลำโพงให้มาเยอะเลย เพราะฉะนั้นสายบันเทิงชอบแน่นอนนะ ของ Bose อเมริกาด้วยนะครับ ออปชั่นเพียบเลยนะครับอ่ะเราขอทดสอบวงเลี้ยวกันก่อนแล้วกันนะฮะอยู่ท่านี้ มาดูซิว่า SUV ไซส์นี้เรื่องความคล่องตัวจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ในการกลับรถในพื้นที่แคบๆแบบนี้ ดูแล้ววงเลี้ยวแคบใช้ได้นะครับกลับรถกันสบายๆ ไม่ต้องหักหมดก็ทีเดียวผ่านสบายๆ ไม่ต้องโยก ช่วงล่างนุ่มมากนะครับ สัมผัสได้เลยว่ามันนุ่มจริงๆ CX5 เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้รถ SUV สำหรับขับทางไกลนะครับ โอ้โห ใช่เลยคันนี้ แรงด้วยนะ ออกตัวไปพุ่งมากเลยนะฮะ ขับมันจริงๆ สไตล์ซูมซูมนะครับ เบรกดี ช่วงล่างแน่นนุ่มหนึบ มี i start i stop ขออนุญาตปิดก่อนแล้วนะครับ เป็นระบบที่ผมไม่ค่อยชอบ แอร์เย็น เครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบ มีกล้องหลังให้ในตัวนะ พร้อมเซ็นเซอร์ทั้งหน้าทั้งหลังพวงมาลัยสัมผัสได้เลยว่าขับง่ายนะครับ ไม่หนัก แล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปพอดีพอดีแน่นๆ firm ๆ จับแล้วกระชับมั่นใจ ออปชั่นล้นๆแบบนี้นะครับ แล้วราคาวันนี้บอกเลยว่าถูกลงมาต่ำเกินครึ่งนะครับ รถออปชั่นระดับ1.5 ล้านเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเท่าไหร่วันนี้ สุดยอดรถ SUV สมรรถนะยอดเยี่ยมจากค่าย Mazda นะฮะ CX-5 ฮะเป็นเครื่องเบนซินวันนี้ได้ตัวท็อปไม่พอนะฮะได้รถบ้านมือแรกมือเดียวไมล์ 90,000 โลเท่านั้นเองนะฮะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 90,000 กิโลเมตรรับประกันสกิลเต็มราคาฮะและที่สุดยอดก็คือราคาฮะตัวนี้เป็นตัวท็อปของเครื่องเบนซินเลยนะฮะรถใหม่ป้ายแดง 1,530,000 บาท ใช้ไปแค่ 90,000 โลนะฮะอายุรถเพิ่งจะ 5 ปีเท่านั้นเองแต่ราคาวันนี้บอกเลยว่าถูกลงมากว่าป้ายแดงเกินครึ่งแล้วฮะเพราะฉะนั้นใครเล็งอยู่นี่ช้าไม่ได้นะฮะปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะฮะเราขาย 739,000 บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง 719,000 บาท
ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid Year Sale เหลือเพียง 659,000 บาท
ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะฮะเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมนะฮะยังมี warranty ให้อีกด้วยนะฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถครับผมจะรถเข้าศูนย์ Mazda เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยรถสวยแบบนี้นะฮะตัวท็อปสีแดงไมล์ 90,000 โลแท้ๆรถบ้านมือแรกมือเดียวแล้วราคาต่ำกว่าป้ายแดงเกินครึ่งแล้วเพราะฉะนั้นใครเล็งอยู่ห้ามช้าวิ่งเลยฮะ add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์19ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.